รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ แน่นอนนะคะว่าถ้าพูดถึงแฟชั่นนะคะที่กำลังฮิตๆอยู่ตอนนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คงไม่พ้นการใส่หมวกของสาวๆนั่นเองนะคะ ซึ่งหมวกแล้วเนี่ยจริงๆก็มีหลายประเภทหลายแบบเลยนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นเก๋ๆกันเนี่ยเขาก็นำเข้ามาจากต่างประเทศบ้างหรือว่านำมาจากดีไซเนอร์ของต่างชาติบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่จะมีใครคะที่รู้ว่าตอนนี้นะคะก็มีดีไซเนอร์ไทยนะคะที่เขาสามารถออกแบบหมวกเก๋ๆอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ และดีไซเนอร์คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ เพราะเธอเป็นนักข่าวมาก่อนนะคะ และตอนนี้ก็ผันตัวเป็นดีไซเนอร์แล้ว นั่นก็คือน้องมายด์ กุณฑีรา ปัจฉิมสวัสดิ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เธอได้เปิดตัวแบรนด์แล้วสำหรับ My Millinery นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะไปพบกับเรื่องราวของเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วุ้นเชิญข้างในเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากๆ สวัสดีค่ะน้องมายด์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ มากับหมวกเลยนะคะ ข้างหลังนี้ห้องก็แบบมีแต่หมวกทั้งนั้นเลย
ล็อกนิดนึง ใช่แล้ว
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับการเป็นนักข่าวใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าหันมาทำแบรนด์ของตัวเองแล้วนั่นก็คือแบรนด์อะไรคะ
ค่ะ ใช่ My Millinery ค่ะ
ก็คือเป็นหมวก
เป็นหมวกอย่างเดียวเลย
มีหมวกหลากหลายมากมายเลย
ใช่แล้ว
แล้วได้แรงบันดาลใจมาจากไหนทำไมถึงแบบอยากจะมาทำหมวกคะ
คือเริ่มจากแค่หนังหนึ่งเรื่องเท่านั้นที่ไม่ดูจริงๆตอนนั้นแบบช่วงที่ทำข่าวแล้วก็เหนื่อยมากคือเวลามีเวลาอยู่บ้านก็จะแบบ
อืม
อยากพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ดูหนังเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบมันจะมีหมวกเยอะมาก
เออ อ๋อเหรอ อืมในหนังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จนใช่แล้วก็มีใบหนึ่งที่อยากได้มากเป็นของจีวองชีที่ออเดรย์เฮปเบิร์นใส่
ก็สมัยนั้นก็คงไม่มีแล้วนะคะตอนนี้เออ
แล้วใหม่ก็ ใช่ก็เลยแบบไม่รู้จะแบบไปหาที่ไหนก็เลยลอง search ดูว่า มีที่ไหนสอนทำหมวกบ้าง
อืม
แล้วก็ไปเลย
โอเคก็เลยทำไปเรียน
เป็นที่มาว่าทำไมถึงไปเรียนทำหมวก
ที่ไหนอ่ะ
ที่อังกฤษค่ะ
อ๋อเหรอ
ลอนดอนใช่
แล้วกลับมาหมวกใบแรกที่ทำนี่เป็นหมวกแบบไหนอะ
ก็เป็นทรงนั้นเลยอะที่ไปมาออกเป็น
ที่ออเดรใส่
floppy แต่ว่าปีกกว้างแบบ oversize floppy hat
นี่แล้วได้ใส่ไปไหนบ้างมีคนชมเยอะแยะเลยป่ะ
ก็ใส่ไปข้างนอกแล้วเขาก็จะถามว่าเอ้ยหมวกซื้อที่ไหน
หาไม่ได้นะคะ
ทำเอง
นี
ใช่ค่ะ
่แล้วตอนนี้นะคะใครที่มีหมวกอยู่ที่บ้านหมวกเก่าๆวันนี้นะคะอยู่กับน้องไม้ทั้งทีเดี๋ยวจะสอนทำหมวกแบบ create ใหม่ๆได้เลย
ใช่จะทำใบเก่าให้กลายเป็นใบใหม่เลย
โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ ช่วง108 วาไรตี้สนับสนุนโดยเพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย ด้วยแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ทุกเรื่องของไอคอนสุดคลาสสิกอย่างออเดรย์ เฮปเบิร์นผสานกับความชื่นชอบในงานประดิษฐ์และพรสวรรค์ในการออกแบบจึงทำให้อดีตนักข่าวสาวอย่างน้องมายกุณฑีลาปัจฉิมสวัสดิ์พลิกบทบาทมาเป็นนักออกแบบหมวกสุดเก๋ให้สาวๆได้สวมใส่เพื่อเพิ่มความเก๋กันค่ะซึ่งทุกใบผ่านมือและผ่านใจที่ทุ่มเทให้กับผลงานอย่างเต็มความสามารถจนในที่สุดก็เกิดเป็นแบรนด์หมวกแบรนด์แรกที่ออกแบบโดยคนไทย My Millinery กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับน้องไมค์นะคะเจ้าของแบรนด์ My Millinery นั่นเอง
ค่ะ
วันนี้ต้องถามก่อนเลยแล้วกันว่าสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยทำมานานหรือยัง
ก็จริงๆคือมายทำหมวกมาประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะใช่แต่ว่าแบรนด์นะเพิ่งเป็น
ชื่อแบรนด์นี้เลย
แบรนด์นี้ก็เริ่มปีที่แล้ว
อ่า
ตอนที่มายไปเจอกับทูตของประเทศสิงคโปร์ทูตพาณิชย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเหมือนกับว่าท่านทูตเป็นผู้หญิงคือเหมือนกับว่าเขาก็เห็นมายใส่หมวกก็เลยชวนว่าแบบอยากนำหมวกของไทยเราอะไปไว้ที่สิงคโปร์ไหมมาก็เลยน่าสนใจนะก็เลยต้องรีบตั้งชื่อแบรนด์ขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม อ๋อโอเค
ทีนี้คือแบบชื่อแบรนด์มันก็จะมาจากว่าคือช่างทำหมวกของอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า millinery
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าช่างทำหมวกผู้หญิงแล้วทุกคนที่เป็นคนทำหมวกอะค่ะเขาจะใช้ชื่อตัวเองอย่างแบบ
อืม
ฟิลิปเทรซี่ millinery
ไว้ข้างหน้า
ใช่
อ่า
สตีเฟนโจนส์ millinery มันก็เลยคิดว่าโอเคของไมค์ถ้าเป็นชื่อจริงมันก็อาจจะยากไป
เออ
ก็เลยใช้แค่ My Millinery
เออก็น่ารักดีเนอะอะไรอย่างงี้ถามถึงสไตล์ดีกว่าสไตล์หมวกของเรานี่เป็นแบบไหนอะ
ใช่ ค่ะ จริงๆถ้าส่วนตัวเลยคือมันจะชอบทำหมวกแฟนซีอารมณ์แบบพวกนี้ใช่
แบบไหนแบบนี้ป่ะ อุ้ยน่ารักอะอุ้ยฉันชอบอันนี้
คือแบบ ใช่แบบ
มันใส่ยังไง
น่ารักมากเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออารมณ์
อะไรอย่างงี้อ่ะ
fascinator
อ๋อแบบอย่างงี้
แปะไว้ข้างบนใช่
อุ้ยเขาก็ฮิตกันนะเดี๋ยวนี้แต่ว่าบางคนเขาก็แบบจะใส่ออกงานอะไรกันมากกว่าเนาะ
ใช่หรือว่าแบบ head piece เล็กๆมีแบบ
เอออันนี้ พี่ชอบใส่ออกงาน
แฟนซีนิดนึง
เข้ามากๆเลยนอกจากแบบนี้แล้วก็ยังมีหมวกอีกหลากหลายเลยมีกี่ทรงนะคะที่ทำ
ใช่ค่ะ หมวกจริงๆมีประมาณ200แบบ
นี่ก็คือหนึ่งในนั้นอันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ออกแบบหวานๆหน่อยเนอะ
อันนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากหนัง Great Gatsby คือมันเป็นยุคแบบ
เรื่องอะไร อ๋อ
1920
ใช่ใช่
ใช่คือมันจะเป็นทรงเรียกว่า cloche เป็นทรงระฆังเวลาใส่มันก็จะเอียงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า สวยนะ
แบบนี้
ก็คนสวยๆใส่ก็อย่างนี้นะคะใส่ได้ทุกทรงจริงๆเลยนะคะแต่ว่าใบที่พี่ถือนี้ได้ค่ะว่าแบบ
เออ
อันนี้เป็นใบเดียวที่เย็บเองเลย
ใช่เป็นใบแรกเลยที่
ไป ใบแรก
เรียนใช่ค่ะค่ะ
และที่นี่ก็คือสตูดิโอที่ทำหมวก
เป็นที่ที่มายมานั่งคิดงาน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วก็เหมือนแบบมาหาไอเดียมากกว่าใช่
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วหมวกก็มีหลายสไตล์มากๆแล้วก็ต้องทำแบบหลายสีหลายแบบอะไรแบบนี้เลยทำคนเดียวป่ะคะ
ใช่ค่ะ มีทีมค่ะมีช่างด้วย
อืม ช่วยกัน
ช่วยกัน
มีแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ยังไงวันนี้เนี่ยที่พี่มาที่นี่แล้วเนี่ยคงไม่ได้มาแค่คุยกับน้องมายอย่างเดียวเพราะว่าแอบเห็นอุปกรณ์เยอะแยะเลยที่ทำหมวก
ใช่ ใช่ค่ะ
จะมาช่วยกันทำเปล่าวันนี้
ได้
เออเผื่อพี่แบบว่าจะทำแบบหมวกที่แบบใส่ได้คนเดียวอะไรแบบนี้เป็นสไตล์ของตัวเอง
ได้ โอเค
ตอนนี้จะทำอะไรคะ
ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวจะออกแบบหมวกให้พี่วุ้น
โอเค
โอเค
เป็นหมวกที่แบบว่ามีสำหรับพี่คนเดียวเลยใช่ไหมเอ้ยเป็นหมวกประเภทไหนอะ
ใช่ ทำเป็น fascinator ค่ะคือ fascinator เหมือนจะเป็นหมวกที่แบบย่อส่วนลงมาเป็นหมวกเล็กๆจะสอนวิธีทำง่ายๆเหมือนกับว่าเราต้องไปงานแต่ว่าไม่มีเวลาสมมติมีเวลาชั่วโมงเดียวที่จะต้องหา
ที่ เออ เออ
headpiece น่ารัก
ทำเองเลย
ทำเองเลยสมมติว่าวันนี้
สุดยอด
พี่วุ้นใส่ชุดนี้ก็จะเลือก
อ่าสีเขียว
ผ้า สีที่เข้ากัน
โอเค
ใช่ไหมคะคืออุปกรณ์ก็จะต้องมีผ้าหนึ่งชิ้น
ค่ะ
แล้วก็กระดาษแข็งซึ่งหาได้ทั่วไป
ทรงกลมอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ตัดเข้าไปถึงตรงกลาง
อ่า
เป็นเหมือนแบบพิซซ่าชิ้นเล็กๆอ่ะ
โอเคแค่นี้
อย่างนี้ ใช่ พับมันเข้ามานิดนึงเพื่อ
อ๋อเป็นคล้ายๆหมวก
ให้มันเป็นทรงเหมือนเป็นหมวกใช่
อืม
โดยใช้ กาวสองหน้าติด
โอเค
คราวนี้ก็จะใช้ผ้า มาปูลงไปค่ะอาจจะใช้กาวสองหน้าแปะให้มันยึดก่อนนะคะ
อ่า จริงๆแต่ถ้าทำขายจริงๆเนี่ยเราจะใช้มีวิธีที่ทำให้แน่นกว่านี้
เราจะใช่ใช่เราจะใช้แบบ วัสดุจริงจังอันนี้เหมือนทำแบบ
อ่าทำเล่นๆงานประดิษฐ์นะคะ
เล่นๆ ค่ะ
ของจริงน้องไม้เขาใช้อุปกรณ์ดีทุกอย่าง
ของจริงจะต้องสมมติว่าถ้าเราทำเป็นเหมือนแบบ หมวกเลยอะค่ะเราจะต้องมีเครื่อง
อืม
ไอน้ำแล้วก็เครื่อง
อืม
มีกาวคืออบกาวจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม ก็จะออกมาไม่ได้เร็วขนาดนี้นะคะใช้เวลานิดนึง
ไม่ได้ <laughs> ใช่ ก็เป็น handmade
เออ อันนี้เป็นการฝึกฝนเผื่อให้คนที่บ้านอยากจะทำเล่นๆเนาะทำให้ของขวัญเพื่อนอะไรแบบเนี้ย อุปกรณ์ก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะคราวนี้เราก็จะมาแต่งข้างหลังนี้คือเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีนึง
อยากได้มุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะแบบเพชรๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เพชรเพชรมุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะเก็บรายละเอียดข้างหลังนิดนึงคือเราก็จะใช้เหมือนเป็นสักหลาด
ผ้าดำ อ๋อโอเค
ต้องตัดให้ไซส์พอๆกันคราวนี้ทากาว ติดกิ๊บลงไป อันนี้ง่ายมากแค่ปืนกาว
อ๋อกาวติดเหมือนกัน
ที่ตำแหน่งนี้ใช่
เออน่ารักอ่ะ
เล็กๆอ่ะ
ทำเร็วมากเลยอ่ะแล้วก็สามารถใส่ไปงานแล้วคนต้องถามแน่เลยว่าซื้อที่ไหน เข้ากับชุดจื้อเลยนะคะ
เก๋ๆใช่
ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าบางคนก็จะมีหมวกที่บ้านที่ไม่ใช้แล้วเก่าแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่อยากทิ้งน้องไม้อยากจะให้แบบ
เอามาแต่งใหม่ให้มันดู
แต่งได้ไหม งานเดี๋ยวพี่เอามา
สวยขึ้น
นี่นะคะ
โอเค
มาจากอาจจะมาจากเกาะอะไรสักอย่างนะคะแต่ว่าอยากจะมาทำให้มันดูดีขึ้นอะไรแบบนี้
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะแบบทะเลทะเลอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะ
ทำยังไง นี่หมวกเก่าของเราก็กลายเป็นหมวกใบใหม่แล้วนะคะแค่นี้ทำง่ายๆมากๆเลยยังไงตอนนี้เนี่ยเราก็มีแฟชั่นที่นำสมัยมากขึ้นแล้วสำหรับน้องไมค์วันนี้นะคะหลายๆคนก็ได้เห็นแล้วสำหรับหมวกของเธอในยี่ห้อ
ค่ะ
My Millinery อยากจะไปซื้อเนี่ยไปที่ไหนย้ำกันอีกที
ไปที่ Marketplace ทองหล่อซอย 4 ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไมค์มากๆเลยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะที่ทำความฝันของตัวเองนะคะให้สำเร็จแล้วก็เป็นจริงด้วยนะคะยังไงก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกอันหนึ่งที่วุ้นนำมาเสนอในวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไมค์กับแบรนด์นี้ My Millinery มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ